สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Life by เตือนนะคะ วันนี้นะคะเตือนนำหนังสือพลังภายในคำพูดมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ในหนังสือเล่มนี้พลังคำพูดนั้นมีความสำคัญยังไง แน่นอนค่ะเราทุกคนนั้นพูดจากันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว แต่วันนี้เตือนจะมาเจาะลึกให้ฟังว่าพลังที่อยู่ในคำพูดนั้น เราจะต้องพัฒนาตัวไหนบ้าง และมันทำให้เรานั้นได้รับประโยชน์อะไรบ้าง การอ่านไม่เพียงเป็นวิธีที่ช่วยเพิ่มความรู้เท่านั้น แต่ยังทำให้เราเข้าใจความหมายของชีวิตมากขึ้น บัณฑิตหรือทุกคนเนี่ยรู้ว่าชีวิตที่แท้จริงนั้นกินนอนไร้ความหมาย แต่เมื่อเกิดมาแล้วย่อมต้องฝากสิ่งที่มีความหมายไว้บนโลกใบนี้ นี่คือคำพูดของผู้เขียนนะคะ และแน่นอนค่ะ การที่เราจะต้องการที่จะมีพลังในคำพูด เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าคำพูดนั้นคือกระจกสะท้อนความเป็นคุณ หากคุณเป็นคนพูดถ้อยคำที่น่าเชื่อถือ แน่นอนว่าคุณก็ต้องเป็นคนที่น่าเชื่อถือก่อน ปฏิเสธไม่ได้ว่าคำพูดนั้นเป็นสิ่งที่มีพลัง มีอิทธิพลต่อเรามากมาย ทั้งช่วยแก้ปัญหา สานสัมพันธ์ เยียวยาหัวใจ การพูดดีไม่ใช่หมายความว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือใช้วาทศิลป์ที่ดีอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่มันยังรวมไปถึงการที่คุณนั้นสามารถพิจารณาตัวเองได้ไม่มีวันสิ้นสุด ทุ่มเทในการพูดเพื่อที่ใส่ใจผู้อื่นด้วย แน่นอนว่าเทคนิคนั้นมันก็สำคัญ วาทศิลป์ในการพูดนั้นสำคัญ แต่การพูดแบบใส่ใจผู้อื่นนั้นก็มีความสำคัญด้วยเช่นกันค่ะ แน่นอนในหนังสือเล่มนี้เขามีหลายอย่างด้วยกันที่ทำให้คุณนั้นจะต้องได้รู้ว่าการที่คุณจะเป็นคนมีคำพูด มีพลังภายในคำพูดนั้น คุณจะต้องฝึกฝน มีทัศนคติ มีสติปัญญา มีความคิดสร้างสรรค์ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณจะต้องรู้ วันนี้เตือนสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังก่อน อย่างแรกนี้ก็คือการฝึกฝน เราทุกคนนั้นเติบโตอยู่แล้ว เราทุกคนเป็นมนุษย์ทุกคนเนี่ยเปรียบเสมือนภาชนะ และหัวใจหลักของการฝึกฝนคือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเอง ความคุ้นเคยวิธีการจัดการกับความรู้สึก ความเชื่อมั่นในตัวคุณคือการรักตัวเอง จึงใช้ภาษาอย่างหนักแน่นแข็งแรง การจัดการความรู้สึกและการปลดปล่อยความรู้ภายในอย่างชาญฉลาด พูดง่ายๆก็คือว่าเราสามารถจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของเราได้ ตัวเราเปรียบเสมือนภาชนะ ส่วนน้ำในแก้วหรือภาชนะที่มีเป็นคำพูด เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจัดการได้ น้ำในแก้วนั้นก็เปลี่ยนไปตามรูปลักษณ์ของภาชนะ เปลี่ยนไปตามลักษณะของตัวเรา ดังนั้นเราจะปรับคำพูด เราจะต้องปรับภาชนะ เราจะเปลี่ยนคำพูด เราจะต้องเปลี่ยนตัวเรา หากจะพูดก็คือต้องเปลี่ยนเป็นคนที่ล้ำลึก เราจะต้องเป็นคนที่น่าเชื่อถือก่อน คนที่ไม่สามารถควบคุมความรู้สึกภายในใจได้ จะไม่กลั่นกรองความรู้สึกใดๆ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องฝึกฝน ฝึกฝนเข้าใจตัวเอง รักตัวเอง จัดการความรู้สึกภายในใจเป็นอย่างดี จึงจะใช้ชีวิตแบบเป็นตัวของตัวเอง ไม่ไล่ล่าตามความปรารถนาของผู้อื่น ชีวิตมันต้องเป็นไปตามมาตรฐานของผู้อื่นแบบนี้มันไม่ใช่นะคะ นั่นก็คือสิ่งที่ผู้เขียนเขาต้องการจะสื่อว่า เวลาที่เราต้องการใช้คำพูด เราจะต้องเปลี่ยนภายในใจของเรา จิตใจของเรา แล้วคำพูดมันจะเปลี่ยนตาม เช่นถ้าเราต้องการเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ เราจะต้องเป็นคนที่น่าเชื่อถือก่อน ทางที่ดีนั้นก็คือว่าเราทุกคนนี้เปรียบเหมือนศิลปะเป็นงานศิลปะ เราต้องสร้างชีวิตเราของเรานั้นให้มันเป็นศิลปะ รักตัวเองให้มากกว่ารักโลก อย่าได้ทำตามอารมณ์ของตัวเองมีคำกล่าวในหนังสือเล่มนี้กล่าวไว้นะคะว่าการไร้ความสามารถของมนุษย์ที่ไม่อาจควบคุมได้นั้นข้าพเจ้าเรียกว่าเป็นตกเป็นทาสมนุษย์ทำตามอารมณ์ให้อยู่ในอารมณ์ของตัวเอง หากอยู่ภายใต้อำนาจของโชคชะตา เพราะพลังโชคชะตาจะบังคับให้ทำตามสิ่งที่เป็นลักษณะที่เขาอยากเห็นว่ามันดี นั่นก็คือคำกล่าวที่เขาพูดไว้ในหนังสือเล่มนี้ เปรียบเสมือนว่าถ้าเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเราได้เราก็ตกเป็นทาส แต่ถ้าเราสามารถควบคุมได้ เราก็จะเป็นนายของอารมณ์เป็นนายของชีวิตเรานั่นเอง ถ้าเราไม่ควบคุมได้เราปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตา พลังโชคชะตามันก็จะบังคับให้เราทำตามสิ่งที่เราคิดว่าดีนั่นเอง นั่นคือเราจะต้องควบคุม ซึ่งพลังคำพูดนั้นมันบ่งบอกไปถึงลักษณะภายในว่าก่อนที่คุณจะพูดอะไรออกมา มันต้องมีการฝึกฝน ต้องเป็นคนสังเกตและตระหนักรู้ มันสังเกตสถานการณ์สภาพภายนอก เมื่อคุณสังเกตสภาพภาย คุณต้องหมั่นสังเกตสภาพภายในร่างกายภายในจิตใจของคุณอย่างมีสติ สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดดับในร่างกายของคุณ สังเกตและลดอารมณ์เพิ่มอารมณ์ไหน ถ้าคุณมีอารมณ์โกรธเพิ่มมาก คุณก็สามารถที่จะลดอารมณ์โกรธและเพิ่มอารมณ์ความคาดหวังหรือสิ่งต่างๆ คุณต้องหมั่นสังเกต เพราะเมื่อไหร่ที่คุณมีอารมณ์โกรธหรืออารมณ์โมโห อารมณ์คาดหวัง สิ่งต่างๆนั้นมันสามารถที่จะทำให้พลังคำพูดของคุณนั้นมีพลังมากหรือพลังลดลงได้ หลักการในการควบคุมอารมณ์ของคุณนั้นก็ง่ายๆก็คือว่าคุณจะต้องตระหนักรู้และเห็นจริง คุณต้องสังเกตปฏิกิริยาทั้งหมดของคุณ สังเกตและตระหนักรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง และคุณสามารถควบคุมอารมณ์ได้ และยังต้องตระหนักรู้ ยิ่งตระหนักรู้มากเท่าไหร่ยิ่งเป็นผลดี นั่นก็คือในเรื่องของการฝึกฝน จึงจะทำให้พลังคำพูดของคุณนั้นมีพลังเพิ่มมากขึ้น คุณต้องสังเกตจากภายใน เพราะก่อนที่จะมาเป็นคำพูด มันถูกล้วนฝึกมาจากภายในทั้งนั้น และในหนังสือเล่มนี้เขาได้พูดถึงทัศนคติ โลกของเรานั้นมาจากความคิดของเรา มาจากการฝึกฝน การพูด การขัดเกลาตัวเอง ให้มีพื้นฐานในการใช้ภาษา นอกจากนั้นคุณยังจะต้องสร้างทัศนคติให้มั่นคงด้วย การที่คุณจะมีทัศนคติที่ดีได้ คุณจะต้องมองให้ทะลุถึงเรื่องราวปัญหาต่างๆ แล้วคุณจะดึงเอาคำพูดที่มีความหมายและมีเสน่ห์ของมันออกมา เมื่อทัศนคติเปลี่ยน คำพูดมันถึงจะเปลี่ยน ทัศนคติมันส่งผลต่อภาษา แล้วยังมีอิทธิพลไปต่อ แล้วยังมีอิทธิพลไปทุกหย่อมหญ้าจำเป็นต้องมีรักษาวินัยรักษาความมีระเบียบรักษาทัศนคติ คุณต้องมีมุมมองต่อโลก เจาะลึกซึ้งสายตา ไม่ว่าจะเป็นการทอดสายตาหรือเวลาที่คุณพูดจาใช้คำพูด เมื่อคุณมีทัศนคติที่ดีแล้วคำพูดของคุณมันถึงจะเปลี่ยน เราต้องมีวิธีคิดตามความเข้าใจของตัวเราเอง เปรียบเหมือนว่าเรามองไปด้านหน้า มันก็ยังมีส่วนด้านหลัง เราต้องมองให้รอบด้าน มองให้ทะลุ มองให้เห็นทัศนคติที่ดี เพื่อที่จะได้มีคำพูดและสิ่งดีๆออกมาจากความคิดของเรา หากต้องการที่จะสร้างทัศนคติใหม่ คุณจำเป็นต้องให้ความหมาย ให้ความพยายาม เรียนรู้เพิ่มมากขึ้น เรียนรู้สิ่งต่างๆที่คุณยังไม่เคยเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น เพื่อเปิดทัศนคติของตัวเอง จดจำความหมายบางสิ่งบางอย่างให้ลึกซึ้ง หรือการสอบถามอย่างใคร่รู้ หรือแม้แต่จะเป็นการคิดรอบข้าง คิดรอบด้าน เมื่อเรานำ4วิธีการมาปฏิบัติแล้ว เราจะทำเมื่อเรานำ4วิธีการไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้อย่างกว้างขวางเพิ่มมากขึ้น จดจำความหมาย หาสอบถามความรู้ใคร่รู้จากผู้รู้ และคิดวิเคราะห์รอบคอบแล้ว สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณเกิดทัศนคติใหม่ๆเกิดขึ้น เมื่อคุณมีทัศนคติใหม่ๆเกิดขึ้น คำพูดใหม่ๆของคุณมันก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง และแน่นอนสิ่งที่ขาดไม่ได้ในคำพูดมันก็ต้องมีสติปัญญาเวลาพูดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก รูปแบบของมันน่ะ เวลาที่คุณพูดก็คือเนื้อหา แต่การพูดเนื้อหาที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นก็คือการที่คุณมีสติปัญญา สติปัญญาก็คือสิ่งที่เรารู้ คนอื่นรู้ มนุษย์รู้ โลกรู้ ไม่ใช่รู้อย่างผิวเผิน แต่คือการรู้อย่างถ่องแท้ หากนำเอาคำพูดและข้อความของผู้อื่น หากนำเอาคำพูดหรือคำพูดของผู้อื่นมาปรับปรุงให้ดีขึ้น และหันมามองตัวเอง ขยายขอบเขตความรู้เหล่านั้น ประสบการณ์ของตัวเอง และประสบการณ์ของผู้อื่น มันจะเป็นการช่วยรับสติปัญญาให้มันดีขึ้นแหลมคมเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ทำให้เราสามารถมีคำพูดที่ดีได้เพิ่มมากขึ้น การรับความรู้ไม่สามารถที่จะเพิ่มพูนปัญญาได้อย่างเดียว แต่มันต้องผ่านการวิเคราะห์ด้วยตัวของคุณเอง สรุปก็คือว่าคุณต้องนำคำพูดเหล่านั้นมาวิเคราะห์มาลงมือทำ มันจึงจะทำให้คุณนั้นมีสติปัญญาเพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือในส่วนที่หนังสือเขาได้บอกว่า การที่คุณจะมีคำพูดที่ดี คุณจะต้องมีสติปัญญาที่ดี กลั่นกรอง วิเคราะห์ เรียนรู้เพิ่มมากขึ้น เพื่อช่วยให้คุณนั้นมีคำพูดมีทัศนคติที่ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง คนกล่าวว่าอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญ แต่สิ่งที่อยู่สูงกว่าอารมณ์ก็คือจิตใจ สิ่งที่อยู่สูงกว่าจิตใจนั้นคือสติปัญญาที่เตือนได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ ว่าการเพิ่มสติปัญญา คุณสามารถที่จะเรียนรู้นำคำพูดของคนอื่นและตัวเองมาวิเคราะห์และปรับปรุงและนำมาใช้เพิ่มมากขึ้น และสิ่งที่สูงกว่าสติปัญญาก็คือตัวเราเองการอ่านบทความนั้นก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มสติปัญญาของคุณได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์จากบทความที่ยากๆ ฝึกขัดเกลาสติปัญญาของเรา ดังนั้นหากเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งใด สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการวิเคราะห์ ต้องวิเคราะห์ต้องหัดวิเคราะห์สถานการณ์ มองให้ทะลุทุกสิ่งทุกด้าน และการพูดค้นหาเหตุและผลในปัญหาต่างๆนั้นให้เจอ พิจารณาคำพูดให้รอบด้าน ในการที่เราจะต้องมีพลังคำพูดนั้น ความคิดสร้างสรรค์ก็เป็นสิ่งสำคัญ ในยุคปัจจุบันนั้นความคิดสร้างสรรค์นั้นในทางภาษาก็เป็นสิ่งเดียวกัน คำพูดก็คือว่าเป็นคำพูดที่มีความคิดสร้างสรรค์สามารถที่จะดึงดูดผู้สามารถที่จะดึงดูดผู้อื่นได้ ถ้าเป็นคำพูดที่น่าเบื่อ มันก็จะส่งผลต่อความหมายความจริงใจ ดังนั้นคุณต้องสร้างเนื้อหาและสร้างคำพูดขึ้นมาใหม่ เป็นความคิดที่สร้างสรรค์ เพื่อให้ภายในคำพูดนั้นมันมีพลัง ถ้าอยากมีความคิดสร้างสรรค์ คุณต้องกล้าหาญมากพอที่จะละทิ้งของเดิมๆ ต้องวางความคิดและเพิ่มความกระตือรือร้น มองหาสิ่งใหม่ๆ ก้าวออกไปจากจุดเดิม และมองหาคำพูดก็เช่นกัน พูดที่ซ้ำซากนั้นไม่สามารถที่จะสร้างความประทับใจอะไรได้ คำพูดที่ไม่ส่งผล ไม่มีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในนั้น ก็ไม่สามารถที่จะทำให้คุณประทับใจลงไปใน คำพูดก็เช่นกัน คำพูดที่ซ้ำซากนั้นไม่สามารถที่จะสร้างความประทับใจอะไรได้ ถ้ามันไม่มีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในนั้นอยู่ ถ้าหากอยากต้องการสร้างความคิดสร้างสรรค์ คุณจะต้องเริ่มจดบันทึกความคิดของตัวเอง เพราะมันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณนั้นจัดระเบียบความคิด และเอาความคิดของคุณนั้นมาออกมาเป็นตัวหนังสือนั่นเอง จะใช้วิธีการหาสมุดพกเล็กๆในการจดคำพูดของคุณ เพื่อที่จะทำให้คุณนั้นสามารถจดจำคำพูดที่มันออกมาจากความคิดของคุณได้ เพื่อมาเป็นความคิดที่สร้างสรรค์เป็นผลงานที่ดีนั่นเอง การที่คุณนั้น เวลาที่คุณสนทนาการที่จะเปิดใจของฝ่ายตรงกันข้ามได้ดีที่สุดก็คือการพูด การตั้งใจฟัง การตั้งใจฟังนั้นก็สำคัญไม่แพ้กับการพูดเลย หากอยากได้คุณต้องให้ก่อน คำนี้สำคัญมาก การฟังนั้นสำคัญพอๆกับการฟังนั้นสำคัญพอๆกับการพูด คนที่เราอยากจะเจอกับเป็นคนที่ตั้งใจฟังนั่นเอง ความหมายที่หนังสือเล่มนี้เขาต้องการให้คุณรู้ ถ้าอยากชนะใจของอีกฝ่ายคุณต้องเปิดใจฟังก่อน เราต้องให้ความสนใจ นั่นก็คือเคล็ดลับการที่คุณจะต้องได้ใจของฝั่งตรงกันข้ามในการสนทนา เพราะการฟังนั้นเป็นสิ่งสำคัญ คุณให้ความอบอุ่นใจ ให้ความกระตือรือร้น ให้ความสนใจกับการกระทำการสนทนาของฝ่ายตรงข้าม เป็นการเปิดใจ เพราะการฟังนั้นเป็นสิ่งสำคัญ หากไม่ใส่ใจก็เท่ากับไม่ได้ยินนั่นเอง อยากให้ได้ใจของอีกฝ่ายคุณต้องตั้งใจฟัง อาจจะส่งสายตา เงียบ หรือตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูดจงเลือกคำและเลือกสิ่งที่คนอื่นให้มา หรือคำที่คนอื่นตำหนิ หรือคำที่คนอื่นวิจารณ์คุณ ให้คุณนำสิ่งเหล่านั้นมาแก้ไขเพื่อที่จะคิดว่าเป็นข้อดีว่าเขาบอกข้อบกพร่องของเรา เพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้พัฒนาต่อ แน่นอนว่าคำพูดต่างๆที่คนอื่นเขาวิจารณ์เรา เมื่อเราได้ยินเราก็นำสิ่งนั้นมาเป็นบอกว่าดีจังมีคนยกข้อบกพร่องของเรามา เราจะได้แก้ไขในสิ่งที่นั้น ในสิ่งที่เขาพูดนั้นให้ดีขึ้นนั่นเอง คุณอย่าใส่อารมณ์โกรธกลับคืนไป เพราะนั่นเป็นการที่ทำให้คุณเปล่งวาจาเปล่งคำพูดที่ไม่ดีออกมานั่นเอง ในการที่คุณจะมีพลังในคำพูดคำถามก็เป็นสิ่งสำคัญคำถามนั้นเป็นคำถามที่สามารถที่จะช่วยสร้างคุณได้หรือเป็นคำถามที่จะสร้างปัญหาให้คุณได้เช่นกันคุณจงใช้สายตาต้องถามอย่างอ่อนโยนไม่แสดงคำถามที่ทำให้รู้สึกว่าอีกฝ่ายนั้นอึดอัดคุณต้องถามอย่างอ่อนโยนยกเว้นกรณีพิเศษที่จะต้องใช้เสียงดังเมื่อคุณถามจึงจะได้คำตอบ คำตอบจะช่วยกระตุ้นความคิดของคุณ เมื่อถามคุณจะได้รับข้อมูล เมื่อคุณถามคุณจะสามารถควบคุมได้ คำถามทำให้คุณเปิดใจ คำถามให้คุณตั้งใจฟัง การตอบคำถามเป็นการโน้มน้าวใจในตัวของมันเอง ในเรื่องของคำถามมันก็ทำให้เรามีพลังในการถามในการพูดนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณจงเลือกใช้คำถามที่ดี เพราะมันเป็นคำถามที่จะทำให้คุณนั้นสามารถได้คำตอบ สามารถกระตุ้นความคิดคุณ สามารถทำให้คุณนั้นเปิดใจรับฟังเปิดใจตัวเองด้วย อย่าโยนคำถามในฝ่ายตรงข้ามแบบเป็นระเบียบ แต่เปลี่ยนให้โยนคำถามแบบไม่มีแผนเพื่อได้ฝึกการคิดการสร้างความคิดสร้างสรรค์ในคำพูดในความคิดนั่นเอง กลยุทธ์ที่จะพูดให้มีหลายวิธีด้วยกัน เวลาที่คุณต้องการให้คำพูดของคุณนั้นมันมีพลัง คุณจงคิดก่อนพูด ไม่พูดมากเกินไป การพูดแบบมีวิจารณญาณ การพูดแบบนุ่มนวลเป็นวิธีที่สุดยอดอย่างชัดเจน หลักการในการพูดก็คือว่ามีการพิจารณาก่อนพูดก็คือคิดก่อนที่คุณจะพูด มีเหตุมีผลในการพูด มีการปฏิบัติจริง พูดง่ายก็คือพูดในสิ่งที่มีการปฏิบัติจริง มีเหตุมีผล มีการพิจารณา การพูดตามที่คุณคิดออกไปนั้นทันที มันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่จงจำไว้ว่าคำพูดนั้นมันจะย้อนกลับมาหาคุณในสิ่งที่คุณพูดออกไปทุกๆครั้ง การสนทนานั้นเป็นการแบ่งปันจิตใจของคุณ แบ่งปันคำพูดของคุณ คำพูดมันเป็นเพียงเครื่องมือ คำพูดมันเป็นสิ่งสำคัญก็จริงแต่จิตใจของคุณนั้นมันสำคัญกว่า เพราะฉะนั้นคำพูดมันเป็นสิ่งที่สะท้อนภายในจิตใจของคุณ ในตอนท้ายหนังสือนั้น เขาได้มีคำพูดคำพูดหนึ่งของแอนโทนีเดอเมโร เขาได้พูดว่าวิธีที่จะพบกับพระเจ้านั้นก็คือการเงียบ วิธีที่จะเงียบนั้นก็คือการทำสมาธิ หยุดทำตามภายใน หยุดตัดสินทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ่งเรารีเซ็ตความรู้ความเข้าใจเดิมมากเท่าไหร่ ยิ่งเงียบลงมากเท่าไหร่ คำพูดของเรานั้นยิ่งเรียบง่าย มีวิธีที่ทำให้นั้นลึกซึ้งมากเท่านั้น นั่นหมายความว่าคุณจงทำสมาธิ และคุณจงเงียบ และใช้วิธีการเงียบ เพื่อที่จะได้ความรู้ที่ลึกซึ้งนั้นเกิดขึ้นในความคิดของคุณนั่นเอง ซึ่งแน่นอนค่ะหนังสือเล่มนี้ การที่คุณจะมีพลังคำพูดนั้น มันก็รวบรวมไปด้วยถึงการมีทัศนคติที่ดี การมีความคิดสติปัญญา การมีคำถาม การเปิดใจ การรับฟัง สิ่งเหล่านี้มันทำให้คำพูดของคุณนั้นมีพลังเพิ่มมากขึ้น มันอยู่ที่การฝึกฝน เขาได้พูดสิ่งแรกเลยนั่นก็คือการฝึกฝน การฝึกฝนจากการฟังผู้อื่น การฝึกฝนจากการเงียบ สิ่งเหล่านี้คุณต้องสามารถที่จะทำให้คุณนั้นมีพลังในคำพูดของคุณได้ พยายามคิดก่อนพูด พิจารณาสิ่งที่คุณพูด ว่ามันมีเหตุมีผลหรือเปล่า เป็นเรื่องจริงปฏิบัติจริงหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้จะทำให้พลังคำพูดของคุณนั้น คำพูดทุกคำของคุณนั้นมีพลังเพิ่มมากขึ้น เตือนหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่ทำให้คำพูดของเรามีพลัง มันขึ้นอยู่กับการฝึกฝน การเปลี่ยนทัศนคติในการที่เราเรียนรู้และมองโลกให้กว้างมากขึ้น มองโลกให้ทะลุปุโป่งในทุกๆเรื่อง มันจะทำให้เรามีพลังในคำพูดเพิ่มมากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้เตือนก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันในหนังสือในเล่มถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ